สวัสดีค่ะ จาก ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ วันนี้เรามาทำผัดผักรวมนะคะ ก็มีถั่ว ลันเตา หรือถั่วหวานแครอทค่ะ เห็ดหอมค่ะ หมูนะคะ แล้วเราไปผัดกันเลยนะคะ ค่ะแล้วเรามาเตรียมปอก ถั่วหวานเราเลยนะคะหรือถั่วลันเตาค่ะ ปอกเอาเส้นกลางๆออกนะคะ แล้วเราปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะคะ นี่ค่ะ ถั่ว ลันเตาหวานของเรา เดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วเราก็จะเอาไปผัดนะคะ แล้วก็มาหั่นเห็ดหอมของเราเลยค่ะ เอาจุกออกนะคะ แครอทของเราเลยค่ะ เราก็ได้หั่นผักก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดแล้วเราไปผัดนะคะ กระทะเลยนะคะจะผัดผักเรานะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมที่เราสับเตรียมไว้นะคะ ผัดให้กระเทียมเราหอมก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่หมูนะคะ เราใส่หมูลงไปเลยนะคะ พอหมูเราเริ่มสุกดีแล้วเราก็ใส่ผักลงไปที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปเลยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ตอนนี้ผัดผักเราก็จะเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ ผัดผักเสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดถั่วลันเตาเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทำตามได้นะคะ เมนูพื้นพื้นบ้านของเมนูบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กลุ่มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ